โอเคครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ BlueJame นะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่เซิร์ฟ WarZ ในเซิร์ฟ BattyZ นะครับผมโอเคนะวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าเล่นกับน้องชายผมเองนะ
Okay.
แต่ไม่ใช่น้องแท้นะไอไอดิวนะครับผม โอเคนะ เออผมก็จะลดคำหยาบหน่อยแล้วแต่เดี๋ยวมันไอ้นี่นะไอคำที่ตืดตืดตืดเมื่อกี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้โอเคบายเปิดไมค์มันก่อน
Okay.
เอ้ยไม่ได้เปิดไมค์สิ ผมเปิดเสียงมันก่อนโลโลเดียว
โหลครับพี่ชาย
มามามาเอ็งเล่นเซตไอ้นี่กับพี่ดีกว่า legend มา legend ใหม่
โอ้นี่เซ็ตนี่เซ็ตนี่เซ็ตฟาร์มเลยนะเนี่ย
เออเล่น legend ใหม่กับพี่เลย
มาฟาร์มมาได้เลย
อยากจะรู้ความโหดหรือความกากของเองจังโว้ย เล่นเล่นโลไหม
ไม่โลครับ ไม่โล
ไม่โลใช่ไหม เออเอ้ยกระสุนมันใช้อันไหนนะจำไม่ค่อยได้
กระสุนปริศนากระสุนปืนฉีดน้ำอ่ะ
อ๋อกระสุนเนี่ย มาดิ สักหน่อยได้นะ โอ้
เอ้ยตู้ใครมาตั้งวะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่พี่ลืมเปิด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ลืมเปิด macro
มีการ macro ด้วยเหรอ เฮ้ยอย่า macro ดิผมไม่ยังไปใช้ macro เลยเลยนะ
ร้องไม่ใช่เหรอเอ็งไม่ได้ใช้ macro เหรอ
เอาจริงๆ ไม่ได้ใช้
อ่ะพี่ไม่ใช้พี่ก็ไม่ใช้อ่อนให้อ่อนให้เด็กมัน
เฮ้ยจะแตกผมมืด
มืดเลยมืดเลยสิ เอ้ยพี่ลืมใส่กระเป๋ามาวะ อ๋อไม่น่า เปาะแปลกๆ
พี่แกเขามีดาวอ่ะทุกคนแล้วผมทำไงดีอะ
ไอ้ ไม่เติมล่าไม่เติมดาวล่า
จะแตกจะแตกจะแตกเอ้ยจะเปิดไปยิงทำไมเนี่ยดูจะแตกจะแตก
กินเสร็จนะน้องชาย
Okay.
โอ้อะไรวะตัวกูมีแค่ตัวเดียวไอ้ไม่กินนาแล้วอ่ะ
อะไร
เอ้ย
อะไรเนี่ยน้องชายกลัวพี่ทำไมอะเซิร์ฟเออใช่ครับเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะครับก็วิธีการเติมก็เติมทางแอดมินเลยนะแฟนเพจแอดมินนะครับผม
ขอโทษครับพี่ชาย แต่จะ
เออลืมบอกไป
แตะแตะเอ๊ะแตะนี้ไม่ได้เลย
ผมผมผมไม่ได้เป็นอะไรกับแอดมินก็ละแต่คือผมชอบเล่นเซิร์ฟนี้จริงๆนะโอเคไหม
ทุกคนผมจะแตก
เออผมจะบอกอะไรให้ครับดาวเซิร์ฟนี้โกงมากโกงจัดๆอ่ะบอกไว้เลย ถึงจะดูดของ
แบบนี้แหละทุกคน
การดูดของนะครับเหมือนเหมือนคนปกติทั่วไปเลยแต่การรีเลือดเนี่ยครับมันจะเพิ่ม
ผมผมเลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ผมแบบนี้ไงผมเลยไม่อยากวัดด้วยอ่ะผมต้องรอผมต้องรอทีเดียวอย่างเดียวอ่ะต้องชุดเดียวเท่านั้นถึงจะแตกอ่ะ
โว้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 นี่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 แต่ผมคมกว่าโทษทีเดี๋ยวจะหัวทุกนัดให้ดู
แตก ทุกคนผมจะแตก มาดีมาดีมาดี เนี่ยผมไม่อยากไว้เพราะเนี่ยมันมันมันโกงเกินอ่ะ
เลือดเหลือเก้าเลยสินะมืดเลยสิมืดเลยสิมืดเลยสิมืดเลยดิ
แป๊บนึง
มืดเลยมืดเลยมืดตึบมืดตึบมืดตึบ
เนี่ยทุกคนผมไม่อยากวัดเนี่ย
พี่ไม่ได้ใช้กระเป๋าอันเนี้ย
เออจะตายทุกคน เขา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 มีดาวอ่ะแถมเขามีตัวละครด้วยเขาโกงผมนะ
เออใช่ครับสำหรับตัวละครก็เติมห้าสิบแล้วได้เลยนะได้ถาวรเลยด้วย
ตัวละครนี้นะ
ใช่แล้ว
จำเหรอแตกทุกคนผมแตกเอ้ยไม่เอามาคืนด้วยทุกคน
เรียบร้อยครับ อะไรคืออะไร
เอ้ยถ้าเขาถ้าเขา ถ้าเขาไม่คืนผมฝาก dislike ด้วยนะอืม
ลองดิดไล
เฮ้ยเอาคืนมาดิผมผมมีแค่เซตเดียวเนี่ย
เองจะเอาเซตเองอะไรมาเล่นก็เอามาเถอะ
ไม่มีแล้วเซตมา
เอ้ยหมื่นว่ะหมื่นหมื่นได้ได้ได้เรามาหนึ่งหนึ่งกับพี่ได้ ว่ะ หมื่น โอ้ยเอาเซตฟาร์มมาเล่นกับพี่เออเออเออได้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 หมด
ช่างแม่งไปก็ไม่เป็นไร แต่ คือเขาโกงผมนะทุกคนอืม เขามีดาวมีตัวละครผมผมผมไม่มีอะไรเลยนะอืม
โป้งเข้าหัวเนี่ยผมมีแค่ วี พี ห้าเองนะ เอ้ยเอาหายหายไปไหนวะ แต่ปืนหมื่นมันก็โกงนะครับปืนหมื่นปืนหมื่นที่น้องเขาใช้อ่ะ
damage สี่ร้อยยี่สิบอะ
ปืนผม damage เท่าไหร่วะ
damage ที่ทำ
ดูดิดูดิเห็นไหมแรงไหมแรงไหมแรงมากนะ
มืดเลยนั่นน่ะขนาดมีดาวนั่นน่ะถ้าไม่มีดาวแตกนั่นน่ะไปจะ
มาดิ มาสิ
แป๊บนึง มันถึกพอโอ้โหไม่ถึกเลยเว้ยแป๊บนึงครับ
เพราะว่าเพราะว่าปืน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 เนี่ยมันไอ้นี่ไง อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะปืนที่น้องเขาใช้ครับผมมัน ลายยิงยิงเข้านะดา damage มันไม่ใช่ดิเอ่อแม็กของมันนะครับสามารถใช้แม็กของ วี เอส ได้นะ ใช่มันก็เลยโกงเนี่ยแหละ ยี่สิบยี่สิบนัดอะถ้ายิงโดนผมรวดเดียวก็ตายอะบอกไว้เลย
โอ้ยจะแตกจะแตกจะแตกครับทุกคนผมจะแตก ช่วยทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะ
Okay.
ผมจะชุดเดียวเขาตายเลยนะบอกเลยนะผมจะชุดเดียวเขาตายนะถ้าเขามานะ
เหรอ พี่พี่ก็ช่วยเดียวเองตายเหมือนกัน
เอ้ยทุกคนผมยิงเขาไม่โดนเลย
โอ้ยเดินมาเอาหลังชิดกันเฉย เฮ้ยเจ้า
ทุกคนดูใส่จุกไว้นะเออ
สเต็ปหมุนยิงเอาไม่ใช่ สเต็ปหมุนปรนี่สเต็ปหมุนยิง
มานะ เอ้ยไม่แตก เอาคืนเอาคืนมาคืนด้วย
เออเจอสเต็ปหมุนยิงพี่ไปอะไร
ไม่คืน คืน
อะไร
ไม่คืน dislike ด้วยไม่คืน dislike ช่องรีบพัดช่อง
อะไรอ่ะ
ทิ้งทิ้งเซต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 เลย เร็ว
พี่พี่คืนแค่ตัวกับปืนนะแต่พี่หัวพี่ยึดนะ
ทิ้งเซตนะ
Okay.
เออ
เป็นไงสเต็ปหมุนยิงพี่ สุดจัดอะ
ไม่หัวตัวมันโกงเท่านั้นแหละพี่
เหรอ ดาวพี่ไม่โกงเลยนะอืมใช่หัวตัวโกงอย่างเดียวนะครับแต่ดาวไม่โกงตัวละครก็ไม่โกงนะ
ตัวคอนโกงด้วย วี พี ก็มีดาวก็มีโกงเกิน จอจะเปียกอย่างเดียวอ่ะ
แป๊บนึงผมจัดของก่อน
ผมจะสู้เขายังไงผมไม่มีของแล้วอ่ะผมมีแต่ปืนอ่ะ แต่หัวตัวผมไม่มีเลยนะ
ใช้สมองในการสู้ไง เองมีสมองไว้ทำอะไรเองไม่มีสมองอะ
ตอนนี้ไม่กินเซตด้วย
Okay.
ผมกินเซตที่แต่พี่ไม่กินเซตผม
<laughs> อ้าวทำไมวะ
เพราะพี่โกงไง
อะไรอะ ไม่เกี่ยวดิพี่ต้องได้กิน
Okay.
ไม่
มามา
ตัวพี่ก็โกงกันนะเออ ผมสู้เขาไม่ได้เลยอะ ทุกคนจะให้ผมทำไงอะ
มามา
โอ้ทุกคนดูดิดูเขาดิ
ดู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 เดมันยิงยิงผมมืดเลยครับทุกคนดูดิ
โอ้มืด มืดมืดตื้อ
มาดิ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 โอ้โหหัวหมื่นหัวหมื่นใหม่ครับหัวหมื่นใหม่
อ้าช่วยด้วยครับทุกคน
สเต็ปหมุนยิงเอายัง
ทุกคนทุกทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะ
สเต็ปหมุนยิง ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวสเต็ปหมุนยิงใหม่
นะนะ
สเต็ปหมุนยิงโอ้โหยิงไม่โดนรอบนี้โอ้โหว้าว วืดเลย
ว่าจะแตก
โอ้มาดิมาดิมาดิ พี่สุดจัดน้องชาย โอ้ยโอ้ย
แตก
โอ้
จ่อ
พี่แตก
โอเค ดูนะครับทุกคนเออ
ไหลอะ
ถ้าถ้าผมถ้าผมเอาจริงผมเขาก็แค่นั้นเลยนะ
เอ็งโกงพี่อะ
ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้พลังพลังของผมนะครับทุกคน
ดูดิหัวหมื่นอะ
รักทุกคนมาก
Okay.
จุ๊บจุ๊บ <laughs> มามาใหม่ได้ไม่ได้ฟึบ ประมาณนี้โอเคมา
Okay.
ไปดิ อุ๊ย
ดูจะโกงดูจะโกงกัน
แตก
อุ้ยมืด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 ดูดู <laughs> ไม่ต้องปั๊มยาเลย
เฮ้ยจะแตกจะแตก
แตก หัวทุกนัดครับทุกคน
เดี๋ยวนะครับทุกคนเขาโกงผมว่าเออเดี๋ยวนะถ้าผมไม่ใช้หัวหมื่นนี่ผมสู้เขายากมาก
นัด มา รอบนี้กินเซ็ต
ไม่กินไม่กินแต่เมื่อกี้วอร์มด้วยเมื่อกี้วอร์ม
เมื่อกี้วอร์ม
Okay.
เอามามา วอร์มวอร์ม
อะไรอ่ะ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 
ทิ้งเซตมา
ได้ได้ได้มาตามมา
ทิ้งเซตมา
ตามมาตามมา เองเองต้องลงมาทางนี้เว้ยไปกับพี่เนี่ยเอ๊ะตามมา อ้าว
ดูนะทุกคน
เฮ้ยเจอ
Okay.
สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เอ้ย ทำไมพี่วิ่งเร็วจังวะ
อ๋อก็ดูพี่มีดาวมีตัวละครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาจริงๆนะ ตัวตัวพี่อ่ะไปเล่นในหมวดชิงทรัพย์ได้เลยอะไรวะ
มา มาดิ กระโดดลงมา ลงมาได้
โอ้ไปโดดเอากับพี่นะ ไปโดดเอากับผีเด้อ ไม่รู้แต่กูหิวของอ่ะกูเอาแล้วกัน
ออกยังไงล่ะน้องชาย
แล้วแล้วพี่พาผมมาทำอะไรเนี่ยผมต้องดีอีกแล้ว
แล้ว แล้วเองจะออกยังไงอะ เอ้ยเองยึดไปเลย
โอ้เต็มอีก ใครของเขาอ่ะ
เหรอ เต็มเหรอ ใช่เหรอเต็มเหรอ
อืม
เอ้ยพี่จำได้ว่ามันออกบั๊กออกได้อยู่นะ แล้วก็ไม่บอกแน่ใช่ไหม นี่ไง เฮ้ยนายยึดให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะเราจะเล่นกับน้องอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เออผมบอกเลยว่าปืน อาร์ จี บี แรงมากแรงสัสๆเลยครับทุกคน ไม่เชื่อริมรถได้ดูดูดูนะ ฮุบโอ้โหนัดเดียวโดนแค่ตัวนะเนี่ยขนาดโดนตัวนะเนี่ย บอกเลยครับโดนสามนัดก็ตาย ดิวดิวเข้ามาดิว
เขาได้แล้ว เห็นไหมถ้าผมไม่ใช้หัวหมื่นเขาโกงเขาโกงจัดเลยอะเออ ถ้าผมใช้หัวหมื่นมันจะสูสีแบบนี้นะ
เหรอ ฝีมือพี่คมด้วยไง เนี่ยดูนะพี่จะลงไปเลยแล้วพี่จะออกมาให้ดู เนี่ยพี่ลงมาแล้วปุ๊บแล้วพี่จะออกไปเว้ยดู
เป็นไงล่ะเฮ้อจะโชว์เท่ เต
ติดบั๊ก โอ้ย
เอา ถึงกับแตกเลย ขนาดยิงเล่นๆนะเนี่ย ทุกคนผมได้เซตฟรี
เอา ก็เตะคางให้
ทุกคนผมได้เซตฟรี ฮัลโหล อย่างโก้เลยอะทุกคน
เอ
ทุกคนผมได้เซตฟรี
อมา ขึ้นมาขึ้นมา
ได้เซตฟรีอะทุกคน
ขึ้นมา
ไม่คืนด้วย
อยู่ไหน
สนามรบไม่ไม่มีไม่เรียก
เอาเอ็งอยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ย
สนามรบ
มาทิ้งมา ทิ้งมา
ดูนะครับที่ผมทิ้งให้เพราะผม ผมให้ผมให้เขานะครับ
สมเพศควาย โง่ให้พี่อีกโง่จริง
สมเพศไงเลยให้
เอ็งนี่มันโง่จริง
สมเพศไง
ถือดื้อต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 ื้อ ไปไปพี่ใช้มาโคมั่งดีกว่ามาโคปั๊มยา
เอ้ยไม่ใช้ดิโกงอ่ะนะเราอ่ะ
Okay.
โอ้เหมือนเอ็งไม่ใช้อ่ะพี่เห็นปั๊มยา
ฮะ
วู้ ไม่ต้องปั๊มยาตอนนี้จังหวะนี้แล้วครับ วิ่งมาไต่โป๊ะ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 เอายิงไม่โดนจังหวะนี้วิ่งจูไปดีหนึ่งสเต็ป แล้วก็โป๊ะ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 
เฮ้ยกูจะแตก
โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหอะไรอะ อะไรอะเอ็งเอ็งอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยกูจะแตกเฮ้ยหัวมุดกูหัวมุดกูขอบคุณพี่ขอขอบคุณครับพี่ขอผมขอบคุณอันนี้จริงอันนี้ขอบคุณครับพี่ชายพี่ชายอันนี้ขอบคุณนะหัวหมื่นนะสุดท้ายหมดแล้ว
หัวก็ หัวก็หัวเทพนะ อะไร
นะคะพี่หัวหมื่นนะ เอาหัวหมื่นมา
ไปเงียบไป โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะนี่นะ ผมจะเกียนเซตมันนะครับทุกคนโอเคนะก็สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม